อิติมัง
อิมัง
ทาเรธะ
ทาเรตะ
ณบัดนี้
บัดนี้
พวกท่านทั้งหลาย
ท่านทั้งหลาย
จงจำข้าพเจ้าไว้ว่า
ข้าพเจ้าได้ว่า
ข้าพเจ้าเป็นคฤหัสถ์
สวัสดีครับคุณผู้ชม คลิปนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูคือการศึกเนนเนนที่บวชหน้าไฟนะครับ เขากำลังจะศึก
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สิกขังปัญจคามิ
ตามสังสามิ
อิหิติมัง
อิมัง
ทาเรธะ
ทาเรตะ
ณบัดนี้
บัดนี้
พวกท่านทั้งหลาย
ท่านทั้งหลาย
จงจำข้าพเจ้าไว้ว่า
ข้าพเจ้าได้ว่า
ข้าพเจ้าเป็นคฤหัสถ์แล้ว
ท่านเป็นพระแล้ว
มานี้
อ่าเนี่ยเป็นอย่างนี้
อ่าเป็นการฝึกมา
เราออกรถพามัดอกลูกพามัดอกออกเอาไปลูกออกไปลงห้องน้ำไปเปลี่ยนห้องน้ำก็ได้
ครับคุณผู้ชมเมื่อสักครู่ พระคุณเจ้าพระสงฆ์นะครับ ที่บวชหลายพรรษานะครับ ผมก็ไม่ได้ถามท่าน แต่ว่าท่านได้กล่าวคำสิกขาให้กับสามเณรนะครับ เมื่อกล่าวเสร็จท่านก็จะดึงผ้าที่อยู่บนไหล่นะครับ เป็นผ้าบางสกุลผ้าไตรอะไรเรือผ้าอักษะดึงออกให้พ้นบ่า นั่นถือว่าเป็นการลาสิกขาครับคุณผู้ชมเดี๋ยวรอให้สามเณรไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะครับ เมื่อเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้วก็จะมารับศีลห้าก็ถือว่าเป็นสิทธิพิธีนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามกันครับ ครับตอนนี้ก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มากราบรับศีลห้า
เพราะว่า
อย่างนี้วิสุลคณาทายะตินเนสาปัญจศิลานิยาจามาทุติยมปิมยังพันเตวิสุวิสุลคณาทายะติสลเนนะสาปัญจศิลานิยาจามาตาติยมปิมยังพันเตวิสุวิสุลคณาทายะติสลเนนะสาปัญจศิลานิยาจามะว่าตามเพลเยอร์
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
พุทธ
ธังมิสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ยัมปิปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สมาธิยามิ
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นาติทาทา
อัตถินะ
ทินา
ทานาเวรมณี
เวรมณี
สิกขา
สุขา
ปะทังสมา
พัฒมา
ธิยามิ
ยามิ
กาเมสุมิจฉา
ยามิขา
จราเว
นาเม
รมณี
นามณี
สิกขา
สิกขา
ปะทังสมา
สัพมา
ทิยามิ
ยามิ
มุสาวาทา
มุขาวาทา
เวรมณี
เวรมณี
สิกขา
สิกขา
ปะทังสมา
สิกขาสมา
ทิยามิ
ยามิ
สุราเวรมณี
สุราเวรมณี
สิกขา
สิกขา
ปะทังสมา
สิกขาสมา
ทิยามิ
ยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสิรังวิโสทะเย
สาธุกราบสามหนครับ ครับคุณผู้ชมก็เป็นอันเสร็จพิธีของการศึกศึกสามเณรนะครับ เป็นการลาศึกสามเณรเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปสัมภาษณ์สามเณรที่ลาสิกเป็นจังไดแน่ได้สิกเปลี่ยนผ้าห่มผ้าเหลืองแบบหนูรู้สึกว่าโล่งบ่คือจังไดโล่งไหม
มันก็สั้น
สันคือเก่าเนาะอ่ะไปหอดบานจัดเลยคันจากเบรกโอเคนะครับขอบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ